สวัสดีค่ะทุกคนพบกับดีมในช่อง Sweetdream Amazing ค่ะ วันนี้นะคะดีมจะพาทุกคนมาร้านนานาคาเฟ่ค่ะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ถ้าอยากรู้กันแล้วว่าด้านในเป็นยังไง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดินตรงมานะคะ ซ้ายมือนะคะก็จะเจอ dinner outdoor นะคะ ที่รับประทานอาหารในช่วงเย็นนะคะ และตรงนี้เนี่ยจะมีดนตรีสดด้วยค่ะ เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ จะเจอซุ้มบ้านเป็นหลังๆแบบส่วนตัวนะคะล้อมรอบบริเวณสระน้ำพุนะคะ ซึ่งไว้สำหรับรับประทานอาหารค่ะ ไม่ว่าจะมาแบบครอบครัวเพื่อนหรือคู่รักก็มารับประทานอาหารแบบชิลๆชิคๆตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับอาหารนะคะก็รสชาติดีสะอาดค่ะ และราคาไม่แพงเลยค่ะ หากใครต้องการดื่มชากาแฟหรือเบเกอรี่ต่างๆนะคะ ก็สามารถสั่งได้ตั้งแต่หน้าร้านและนำมารับประทานได้ด้วยค่ะ อิ่มอร่อยจบในที่เดียวเลยค่ะ หลังจากที่ดิมรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไม่พลาดที่จะไปถ่ายรูปมุมสวยๆ เยอะแยะมากมายด้านหน้านะคะ โดยหากใครนะคะที่ไม่ได้ต้องการเข้ามาทานอาหารด้านในแต่อยากเก็บภาพสวยๆจากร้านไปนะคะ ก็สามารถเดินเข้ามาที่ร้านนะคะ แล้วซุ้มถ่ายรูปนะคะก็อยู่ทางด้านขวามือค่ะ เดินเข้าไปนะคะ จะมีค่าบริการในการถ่ายภาพนะคะ 40 บาทค่ะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ สีสันสดใสนะคะ ถ่ายออกมายังไงนะคะ รูปก็เป๊ะก็ปังแน่นอนค่ะ สาวๆ คนไหนนะคะ ที่มาในช่วงบ่ายนะคะ ก็แนะนำให้พกร่มติดมาด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวค่ะสำหรับ signature ของร้านนานาคาเฟ่นะคะ ก็คือจะมีการเปลี่ยนมุมถ่ายรูปอยู่เรื่อยๆค่ะ เพื่อที่ให้ลูกค้านะคะที่ได้เข้ามาใช้บริการเนี่ยได้มีรูปสวยๆ ไม่ซ้ำใคร อัปโหลดลง Facebook ได้แบบชิลๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปรีวิวนานาคาเฟ่นี้ของดีมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามดีมเพื่อเป็นกำลังใจให้ดีมได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดีมก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ